เรื่องที่จะมาเล่าในวันนี้ก็คือเรื่องของเพื่อนผมเองใน Discord นะครับ
มึงเอาถังขยะมาใส่ขยะแล้วก็ไปทิ้ง อะไรงี้เออ
<laughs> ไอ้เหี้ยโรงเรียนโรงเรียนเท่ดี
ที่กูไม่ใช่ค่อยไม่ที่กูไม่ค่อยชอบไปเก็บขยะก็คือไม่ใช่ว่ากูกูไม่อยากเก็บขยะคือกูเป็นคนที่กินขยะกินขนมแล้วทิ้งลงถังขยะทุกรอบไม่เอาไม่ได้เอาไปซุก
อ๋อ
เออ กูเลยมองว่ากูถ้ากูไม่ไปกูก็ไม่ได้ผิดอะไรอืมแล้วนั่นก็ขยะพวกมึงที่พวกมึงทำเองไม่เกี่ยวกับกู เพราะว่ากูทิ้งลงถังขยะ ถึงเฉพาะวันนั้นนะเฉพาะวันที่เป็นเป็นห้องกูถ้าไม่ใช่เป็นห้องกูก็จะกูก็จะไปเก็บช่วยเขา
อ๋อ
เออแล้วทีนี้พอขึ้นป สี่มา เออเออกูลืมบอกอีกระบบหนึ่งก็คือที่บอกว่าชนชั้นต่ำเอ่อเด็กปหนึ่งถึงปสามที่มันชนชั้นแรงงานก็คือเพราะว่ามันอยู่ชั้นหนึ่งเว้ย
<laughs>
กูมีสองชั้นคือชั้นหนึ่งกับชั้นสองชั้นสองคือจะเป็นของปสี่ถึงปหก
อ่า
ที่กูบอกว่าสี่ถึงปหกเพราะว่าขึ้นปสี่มันจะเริ่มมียศขึ้นมาเว้ยมันจะเริ่มสนิทกับอาจารย์ก็อยู่กับอาจารย์มาสามปีแล้ว
อ่า
เออ อาจารย์ก็จะเรียกชื่อเล่น แต่อาจารย์ไม่รู้เป็นอะไรไม่ไม่ชอบเรียกชื่อเล่นกูชอบเรียกชื่อจริงกู
อ่า แล้วก็
ทั้งๆที่เพื่อนกูอาจารย์แม่งเรียกชื่อเล่นหมดเลยกูเรียกณัฐพลณัฐพลอยู่คนเดียวคุย
อ่า
ยกเว้นอาจารย์สอนยกเว้นอาจารย์สอนเออวิทยาศาสตร์แล้วกันเออ
อ่า
จะเรียกชื่อกูว่าแพนด้ากู
ทำไมหน้าหน้านายมันไม่ดูหน้าเรียกแพนด้าขนาดนั้นเลยอะ
ก็อาจจะ
<laughs> เอา
เหตุผลที่อาจารย์จำได้ก็เพราะว่ากูเป็นเออ อาจารย์เป็นคนสอนกูไปยังไง กูได้ไปแข่งทำเว็บ ตอนประถมเอาเป็นว่าตอนนั้นคือกูไม่ได้ตั้งใจฟังอาจารย์สอนให้กูก็เลยมัวชิบหายไปปวง ข้ามเรื่องนั้นไปก่อน
อ่า
ไม่ไม่ก็เล่าอีกที
อ่า
แต่ทีนี้ตอนขึ้นป สี่มามันมันก็จะเริ่มมียศเว้ย
อ่า
ยศแรกที่กูได้รับคือ กูไม่ได้ทำเป็นห้องเพราะว่ากูจะให้เปิดตอนนั้นอ่ะพวกผู้หญิงมันจะชอบอยู่ข้างบนกันกูก็เลยพวกกูก็เลยเจอโดนแคร์พวกผู้หญิง ให้พวกผู้หญิงมันทำเป็นห้องไปพวกกูก็เลยมีเวลาว่างตอนเช้า แล้วพวกกูก็ได้รับยศใหม่กับเพื่อนกูอีกสองสามคนคือยศ
อ่า
คนเข็นขยะ
เก็บขยะอีกแล้วเหรอ
คนเข็นขยะจะชิลมากก็เพราะว่ามึงแค่แค่แบบเดินขับรถเข็นขยะไปแล้วก็บอกว่ามึงเอาขึ้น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 แล้วก็เข็นไป เอาไปทิ้ง แล้วทีนี้ก็กลับ ไอ้คนเข็นขยะจะมีภาษีติดตัวก็คือไฟแช็ก มันมันจะมีคนหนึ่งที่มีไอเทมสิ่งที่เรียกว่าไฟแช็ก เอาไว้จุดไฟเอาไว้จุดเผาขยะ
อืม
ส่วนกูก็จะมีเอ่อ item เก็บตามเก็บตามข้างๆเตาเผาขยะคือไม้เขี่ย
อ่า
จุดแข็งของพวกจุดแข็งของพวกเข็นขยะคือไม่ต้องไปเข้าหน้าเสาธงตากแดดร้อนๆกับเพื่อน
เพราะว่าจะไปเก็บขยะ
ตรงที่เผา ตรงที่เผาขยะมันจะมีร่มต้นไม้อยู่มันจะมีต้นต้นไม้ให้นั่งเล่นไม่ไม่ใช่นั่งเล่นยืน ยืนรอเผาขยะเราเขี่ยขยะเข้าเราเขี่ยเขี่ยขยะเข้าไป แต่บางครั้งก็จะมีอาจารย์มาคุมด้วยก็จะบอกว่าเดี๋ยวอาจารย์ดูเองก็จะไปตรงนู้นพวกกูจะซิงเพราะว่า กูไม่อยากมันร้อน
อืม
กิจกรรมตั้งเสาธงตอนประถมคือร้อนมากแม่งไม่ให้กูทำแบบเป็นที่อะไรไม่รู้ชอบให้กูยืนยืนทำสมาธิ ยืนแล้วเอามือขัดสมาธิแต่ไม่ได้นั่งให้กูยืน แล้วก็หลับตาทำสมาธิทำทำไม เพื่อนที่เพื่อนต่างโรงเรียนมามันก็งงสงมันก็สงสัยพวกมึงทำสุดตีนนะมึงเหี้ยอะไรเนี่ย
เอามีเพื่อนต่างโรงเรียนด้วยเหรอ
เออ คือมันมามันมาแข่งกีฬาเว้ย
อ๋อ
ประมาณนั้น
อ๋อ
แล้วพอขึ้นป ห้า พอป สี่ไม่ค่อยมีอะไรหรอกเนี่ยมันก็แค่เรียนรู้งานเกี่ยวกับอาจารย์ที่มอบหมายให้นู่นนี่นั่นแบบช่วยเอ่อเอาเป็นว่าที่กูเซที่กูพวกกูได้รับยศเยอะก็คือพวกกูมีจำนวน คนในห้องเยอะ รุ่นกูอะรุ่นเลยสี่เจ็ด รุ่นสี่เจ็ดมันมีคนในห้องเยอะสิบแปดคนคนเอ่อห้องอื่นก็จะมีประมาณหกคนสามคนไม่สามคนไม่ถึงหกคน
อืม
เออเจ็ดแปดสิบสอง เก้าอะไรเงี้ย มีประมาณนั้น
อืม
ห้องกูเป็นห้องที่มีคนจำนวนเยอะสุดแล้วก็จะโดนเรียกใช้บ่อยๆตั้งแต่ตอนขึ้นป .สี่ ไป ไม่ใช่ตอนขึ้นป
พอ
.สี่
อ่า
สองตอนป .สาม ต้องบอกงี้ แล้วทีนี้มันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นคำติดปากของพวกกูคือเออะอะไรป .สี่ ตอนที่กูอยู่ป .สี่ แล้วก็จะเออะอะไรป .ห้า ตอนที่กูอยู่ป .ห้า แล้วก็เออะอะไรป .หก ซึ่งคำว่าเออะอะไรป .หก คือกูได้ใช้บ่อยมาก
มาก
ใช่ ท่อน้ำแตกเรียกป .หก
ผู้
ลมยางรถยางไอ้ ยังไงดีล่ะเด็กล้มแขนหักกูก็พาไป
ผู้มีประสบการณ์
เขาขยะป .หก ทำรั่วป .หก
ไอ้เหี้ยโรงเรียน <laughs> โรงเรียนหรือแบบโรงเรียนสอนไอ้เหี้ยมันโรงเรียนวิชาการหรือโรงเรียนสอนวิชาการการใช้ชีวิตไว้เหี้ย
มันมันก็ไม่ได้แย่นะมันสนุกดีไปทำอะไรอยู่กับกับเพื่อนๆอะไรเนี่ย
มันก็จะแบบวีบวีบนิดนึงอะ
ใช่ มันจะกวนตีนหน่อยชิวๆไอ้เนี่ยเออ แต่ทุกแต่ทุกคนเห็นพ้องต้องใจกันถ้าไม่มีอะไรทำก็จะไปอยู่บนห้อง เพราะว่าถ้ามาอยู่บนห้องมีอาจารย์คนหนึ่งที่ตีเจ็บมากไอ้เนี่ยกูก็เลยแบบไม่อยากเกิดนี่กับอาจารย์เท่าไหร่เพราะว่าโดนตี
อืม
เนื่องจากกูลืมทำการบ้าน
<laughs>
กับอีกวิชาหนึ่งก็คือวิชาสังคมที่ชิลมากๆเหตุผลที่กูที่เออเหตุผลที่กูชอบสังคมตอนที่กูอยู่ประถมก็คือรู้ไหมทำไม
ทำไม
อาจารย์ก็จะแบบขึ้นนั่งนั่งบนเก้าอี้แบบราชา
ราชา
แล้วก็เรียก มึง มึงสองคนมานี่มึงอีกสองคนมานี่มึงอีกสองคนมานี่ตีขาตรงนี้กูตรงนี้ตรงนี้นวดหลังกูมึงข้างนี้มึง แล้วก็แบบค่อยแขนออกมาแล้วก็เรียกคนอีกสองคนมานี่แขนกู พวกกูก็จะไปนวด เด็กผู้หญิงก็จะนั่งหลังขดหลังแข็งเขียนกันเขียนงานอะไรก็ไม่รู้ที่อาจารย์สั่งถึงหน้าหน้าที่หนึ่งหน้าที่สองพวกกูจะไปนวดให้อาจารย์ จนหมดข้าวพวกกูก็ไม่ไม่ได้ส่งงาน ใช่พวกกูไม่ได้ส่งงานสมุดสังคมกูกูจำได้เลยกูใช้ตั้งแต่ป สี่เรียนป หกกูไม่ได้เขียนตัวหนังสือสักตัว
ผ่าน ไอ้เหี้ยเท่ว่ะ
กูเขียนไม่มาเขียนเลยเนี่ย ตายเลย
เชื่อปะนี่เป็นสิ่งนี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่กูไม่สามารถทำได้นะคือการเอาเรื่องในอดีตของชีวิตมาเล่าเพราะ กู auto delete ตลอดเวลา
กับที่กูบอกว่าได้ยศเออ เด็กโรงอาหารมาคือตอนนั้นพวกกูยังไงดีถูกอาจารย์ใช้บ่อยกูก็เลยได้ไปนั่งเล่นตรงที่เขาขายของและซึ่งคนขายของคือคนที่ทำกับข้าวพวกกู
อ่า
เขาก็จะไปช่วยโจมโน่นนี่นั่นแกะโน่นแกะนี่เออทำกับข้าวช่วยอะไรอย่างนี้เออกูก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วจะมีอาจารย์คนหนึ่งอาจารย์สอนปสามกูอาจารย์จะมี ขวดข้าวขวดเออน้ำจิ้มข้าวมันไก่ที่โคตรอร่อยไม่รู้ทำมาจากอะไรอาจารย์บอกว่าทำมาจากเออปลาแดก
<laughs>
ปลาแดกอร่อยมากเนี่ยอร่อยที่เลยแกะแบ่งกับข้าวแบ่งกับข้าวอยู่ได้
ก็เดี๋ยวไว้มาต่อใน อี พี หน้าคอมไม่ไหวแล้วเว้ย